ชั่วโมงหนึ่ง
เพราะมันหนาไงประมาณชั่วโมงนึง
อืม โอ้โห เครื่องแน่นๆ
เพื่อนเพื่อนหิวไหม
โอ้โหหอมมากๆเลยครับท่านผู้ชม แล้วรสชาติล่ะ อืมเดี๋ยวผมจะ เป็นผู้เสียสละให้ท่านผู้ชมนะครับ ในการชิม
ร้อนมาก หนูจะชิมยังไงอ่ะ
แต่ผมชิมได้นิดเดียวนะ ชิมได้นิดเดียวเพราะให้ให้รู้รสชาติว่าเออรสชาติ อร่อยหรือไม่อร่อยนะครับ มาครับเดี๋ยวเราไปดู แล้วรสชาติจะเป็นเช่นไร นี่นะครับหน้าตาของ เขาเรียกอะไรนะ
ไช้เถ่าก้วย
ไช้เถ่าก้วยเดี๋ยวอีกอย่างก็
หรือ
ขนมผักกาด
ใช่
อันนี้อาม่าเคยทำไปจาก หมีชาแนลวันไปแล้วนะครับ